ณ กรุงบาดาล อันเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับกรุงลงกา มีพญายักษ์นามว่าไมยราพจอมขมังเวท เจ้ากรุงบาดาล ผู้มีศีลธรรมปกครองอย่างสุขสงบมานานแสนนาน ท้าวสหัสมริวัน บรรพบุรุษผู้สร้างกรุงบาดาลนั้น ได้สั่งไว้ว่า ไม่ว่าการใดภายหน้า ห้ามให้ลูกหลานไปเกี่ยวข้องกับทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกา ฝ่ายไมยราพไม่ฟังคำทัดทาน อันว่าตนมีศักดิ์อันเกรียงไกล จะไม่ช่วยเหลือเผ่าพงวงยักษ์นั้น จะโดนติฉินนินทาได้ เมื่อนั้นไมยราพบดยาสะกดนิทราที่เชิงเขาสุรการ ตั้งกระทะเหล็กใหญ่บนเตาเส้าหัวกะโหลก แล้วร่ายมนต์บริกรรมคาถาหนึ่งพันจบ ควันที่พวยพุ่งกลายเป็นพญาราชสีห์สองตัว แล้วควักหัวใจออกมาบดผสมกับไม้รู้หนอนเจ็ดชนิด ทั้งเห็ดพิษเห็ดเมา กลั้นใจบดยาตามตำราต่อไปจนสำเร็จตามต้องการ เมื่อลองฤทธิ์ยาทั้งแข้งขวาแข้งซ้าย เกิดเป็นเสือโคร่งแยกเขี้ยวทั้งแมวลาย แล้วทาแขนซ้ายกลายเป็นพญานาคเจ็ดหัวตัวมหึมา ลองทาแขนข้างขวาเป็นพญาครุฑ กระพือปีกเข้ายึดพญานาค ย่ำรุ่งคืนนั้นไมยราพฝันความว่าดาวน้อยลอยมาเหนือดวงจันทร์ แสงดาวนั้นบดบังดวงจันทร์ให้อับแสง ครั้นตื่นไมยราพเกิดความหวาดหวั่นร้อนใจ เรียกโหรามาตรวจดู ความว่าไม่ช้านานจะมีผู้ขึ้นมาครองบัลลังก์แทน ด้วยความร้อนใจในบัลลังก์จึงกล่าวหาใส่ร้ายไววิกว่าคิดกบฏ จึงสั่งจับมัดโซ่เตรียมไว้รอจับพระรามมาได้ แล้วค่อยประหารพร้อมกันในคราเดียว คืนนั้นด้วยพระสุบินนิมิตแห่งองค์ราม ว่ามียักษ์คว้าเอาพระอาทิตย์ทรงกลดไป ทั้งมือยืนไปหักฉัตรยังชั้นพรหมโลก สองเท้าเหยียบลงไปพื้นพิภพบาดาล พิเภกให้คำทำนายว่าไมยราพจะกระทำการสะกดทัพ แล้วจับพระองค์ลงไปยังเมืองบาดาล แต่หากนับเป็นนิมิตที่ดี เดชศักดาพระองค์จะแผ่ไปทั่วชั้นฟ้าและบาดาล พระองค์จะพ้นเคราะห์ณเวลารุ่งสาง หนุมานขยายกายต่างท้องฟ้า ใหญ่มหึมาเท้าฝังลงดิน ค้อมกายลง อมพับพลาไว้ในกลางอก สุครีพนั่งเฝ้าหน้าประตู พญาพิเภกและพระลักษณ์นั่งอยู่ตรงข้างแท่นบรรทม
เช่นนั้นคืนนี้ข้าขออาสาอมพลับพลาเพื่อปกป้ององค์เหนือหัวรามจากอสูรไมยราพเองพะยะค่ะ